โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ ในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปเลย น้องๆหลายคนก็เห็นมาจากหลุดมาจากเพจ Garena Free Fire Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องของท่าทางใหม่แล้วก็ ice wall นั่นเองนะครับสรุปได้ฟรีจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมีแววที่จะได้ฟรีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทีมงานก็อัปเดตลงแฟนเพจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนตู้นะครับ diamond ใหม่กันก่อนนะครับ นี่ diamond royal ใหม่ก็จะเป็นชุดใหม่เลยนะครับ นี่ ใครหมดตั๋วกี่ใบหรือว่าหมดเพชรไปกี่ใบนะครับคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับ นี่เป็นไงโอ้โห ชุดโคตรเท่ดูดิเป็นไง โอ้โห ดูทรงผมอ่ะดูดูดูแยกไปกี่ส่วนมาเนี่ย แยกออกเป็น ห้าส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีอ่าทรงผมนะครับ นี่อ่ะดูใกล้โอ้โหมีมัดข้างหลังด้วยโอ้โหโคตร sad โคตร sad บอกเลยว่าโคตร sad นะครับ แล้วก็จะมีนี่ นะครับ เป็นหน้ากากนะครับโอ้ยแว่นตาดูหน้ากากแว่นตาดูดิโอ้โหเท่จัดจ้าเท่จัดจ้านะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านของเสื้อนะครับ นี่เสื้อเป็นประมาณนี้ เออ เป็นไงโอ้โหเท่จัดว่ะดู โอ้โหมีแบบ เอฟเฟกต์แสงไฟนีออนด้วยนะครับ นี่เป็นไง โอ้โหเท่จัดแล้วก็จะมีกางเกงนะครับ นี่เอฟเฟกต์อยู่ตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเฮ้ยพี่มีตั๋วอยู่สองใบนี่ว่าจัดหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับผมนะจะเกลือหรือเกลือหรือเกลืออืม สวยอีกใบหนึ่งมา โป๊ะโอ้โห เค็มปี โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่สุ่มไปหมดไปประมาณยี่สิบกว่าใบนะไม่ออกนะครับไม่ออกเลยแล้วมันมันมีอยู่สองสามอย่างไงเห็นไหม เออนอกนั้นพี่มีหมดละเนี่ยนะครับเหลืออยู่แค่เนี้ยเห็นไหมออกโคตรยากเลยนะครับบอกเลยว่าออกโคตรยากนะครับน้องๆคนไหนดวงดีสุ่มไปกี่ทีคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยละกันนะครับในส่วนนี้แล้วก็พี่ขอแถมอีกชุดหนึ่งละกันนะครับที่น้องๆอยากดูกันมานานแสนนานนะครับสำหรับชุด อี โว ใหม่ตอนนี้หลุดในส่วนเซิร์ฟอินโดนะครับเห็นหลายคนอยากดูมากนะครับเห็นขอพี่มาเยอะเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาวาร์ปไปดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ ชุดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้หลุดในส่วนเซิร์ฟอินโดนะครับเป็นชุด อี โว นั่นเองนะครับโอ้โหดู ดูเอฟเฟกต์ดิเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ให้ดูใหม่ดิ เฮ้ยทำไมไม่ออกมาเอาใหม่กดใหม่นี่ไงเฮ้ยเหมือนตุ๊กแกเลย <laughs> มันแลบลิ้นด้วยดูดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาดูใกล้ นี่ไงเฮ้ย <laughs> ตุ๊กแกว่าโอ้โหตาโคตรโตเลย เฮ้ยเกินดูสีเขียวบ้างสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับอุ้ยอะไรบนหัววะน่าเอฟเฟกต์โคตรอลังการดูดิ อุ้ยสวยจัดสวยจัดๆเลยนะครับผมดูแล้วก็สีต่อไปเป็นสีนี้ โอ้เอฟเฟกต์นะครับ โอ้สวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยมากดูใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยเท่จัดเท่จัดๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกสีนึง นะครับนี่อ่าสีทองทองออกเทาๆนะครับผมนะส่วนแบบ ของที่แบบ สีแบบแล้วก็เอฟเฟกต์สีเยอะแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นสีส้มเลยนะครับ อุ้ยมีอันนี้ตัวข้างบนด้วยดูโผล่มา โผล่มา นี่ไงโอ้โห มันแลบลิ้นด้วยโคตรเท่เอ้ยโอ้โห โคตรจัดเท่เลยนะสำหรับชุดนี้แยกออกเป็นกี่ส่วนเนี่ยแยกเป็นห้าส่วนด้วยกันนะครับแยกเป็นห้าส่วนด้วยกันโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนเซิร์ฟอินโดนั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ไม่แน่อาจจะเข้าไทยนะครับไม่แน่อาจจะเข้าไทยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับแบนเนอร์ตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับนี่เดี๋ยวพี่เปิดแบนเนอร์ให้ดูเลยนะครับก็เป็นแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ ฉลองครบห้าปีมาดูกันนะครับความร่วมมือสุดปังกับจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยมันมีหลุดออกมาสาม สามแบนเนอร์เล็กนะตรงย่อๆตรงนี้เห็นไหมในส่วนแบนเนอร์แรกนะครับตัวละคร เจ บี หรือจัสตินบีเบอร์เนี่ยก็คือแจกฟรีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยตัวละครฟรีจะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับอัปเดตมายังเอ่ยนี่ไงเนี่ยเห็นปะ ตัวละครใหม่นะครับตัวละครฟรีหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นี่ตรงกิจกรรมห้าปีเนี่ยจะอยู่ทางด้านของตัวนี้เห็นไหมเนี่ยแคปซูลฮีโร่นั่นเองนะครับก็จะมีตัวละครฟรีหรือว่าดูในส่วนเอ่อตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย ตรงกิจกรรมตรงนี้แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เอ่อนี่ battle นะครับเอ้ยไม่ใช่ battle ดิ นะครับ <laughs> มั่วละมั่วละตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ปะ แผนที่ยังไม่เปิดอ่ะตรงกลางตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ลืมไป ปะโทลืมได้ไงแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับผมตัวอย่างตัวอย่างรางวัลนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีแคปซูลฮีโร่ก็จะเป็นตัวละครจัสตินบีเบอร์ฟรีๆนั่นเองนะครับหรือว่าชื่อตัวละครว่า เจ บี นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครในเกมนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับเมื่อกี้อยู่แบนเนอร์ตัวนี้เนาะก็สรุปได้ว่าตัวละครตัวนี้คือเป็นตัวละครฟรีทีนี้ที่โผล่มาอีกอันนึงก็จะเป็นไอเทมในความร่วมมือก็จะมีท่าทางนะครับนี่ท่าทางตัวนี้ท่าทางถือไม้เต้นนะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับ ice wall เหมือน ice wall สองมิติเลยโคตรสวยสำหรับไอ ice wall จัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับทีนี้น้องๆก็ถามกันว่าแล้วพี่มันฟรีหรือเปล่าอันนี้พี่ขอแบบเดานะพี่ว่าน่าจะฟรีนะไม่ฟรีก็เป็น top up เพราะว่ามันอยู่ในส่วนแบนเนอร์ตัวละครฟรีด้วยนั่นเองนะครับข้างล่างก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับตัวละครนะครับ เจ บี นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับแบนเนอร์ตัวนี้ก็คือหลุดในส่วนแฟนเพจแล้วนะเดี๋ยวทีนี้ ท่าทางมันเป็นยังไง ice wall เป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับก็คือพี่หามาจากข้อมูลมาจาก ไอ จี เลยนะครับต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับถือไมค์เต้นเห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นเอฟเฟกต์หัวใจนะครับโอ้โหดูดิโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นี่เวลาเต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับจับไมค์มาปุ๊บแล้วก็เต้นแบบเหมือนร้องเพลงอ่ะเออนะครับนี่ประมาณนี้โอ้โหเท่จัดๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ice wall นะครับนี่ดู ice wall นี่เป็น ice wall สองมิตินะเห็นไหม เวลาเราเลื่อนเนี่ยมันมันจะเหมือนแบบเวลาสังเกตไหม อ่ามันจะเป็นภาพกับตัวหนังสือจัสตินบีเบอร์นะครับเป็นเหมือนแบบสองมิติอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเวลาหันเห็นปะเนี่ยสังเกตดีๆนะเวลาหันน่ะ อ่าเวลาหันมันจะแบบว่าเออมีสองมิติอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหโคตรจะเท่เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับแต่ว่าสอง สองรางวัลสองอันนี้เนี่ยก็คือไม่ไม่มีอยู่ในส่วน ปฏิทินรับของฟรีนะครับอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตรงนี้ไงนะครับมันเป็นแต่ว่าที่สังเกตได้เนี่ยก็คือมันอยู่ในส่วนแบนเนอร์ กิจกรรมตัวละครฟรีอ่าพี่ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันฟรีจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ฟรีนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยละกันนะครับส่วนคำตอบเนี่ยถ้า gm เอ่อ stream เดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถามให้อีกรอบนึงแล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับท่าทางเต้นถือไมค์เนี่ยแล้วก็ ice wall จัสตินบีเบอร์เนี่ยได้ฟรีหรือเปล่าหรือว่าต้องเติมหรือไปกิจกรรม top up หรืออะไรเดี๋ยวพี่ไปถามให้อีกรอบนึงละกันนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาตัวไปก่อนนะครับผม กราบคำว่าสวัสดีครับ